รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันหน้าร้านข้าวต้มตาดำ นักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียบาดเจ็บหนึ่งราย เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของคืนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์วิทยุสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือ เขตอำเภอเกาะช้าง ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกัน บนถนนบริเวณหน้าร้านข้าวต้มตาดำ บ้านหาดทรายขาว หมู่ที่สี่ ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บยังอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวนหนึ่งราย หลังจากได้รับแจ้งแล้ว อาสาสมัครสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือ เขตอำเภอเกาะช้าง ก็ได้นำรถยนต์รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อรับคนเจ็บส่งโรงพยาบาล เมื่ออาสาสมัครกู้ภัยได้ไปถึงยังที่เกิดเหตุ ก็ได้ช่วยกันปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บในเบื้องต้นก่อน หลังจากนั้นก็ได้นำส่งคลินิกอินเตอร์ เกาะช้าง ทราบชื่อในเวลาต่อมาว่านางสาวกาชิน่า อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวรัสเซีย มีอาการบาดเจ็บที่แขนและขา จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่า นางสาวกาชิน่าผู้ได้รับบาดเจ็บได้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับเพื่อนชายชาวต่างชาติด้วยกัน ได้เลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้าเวฟสีขาว หมายเลขทะเบียน ห้าศูนย์เก้า ตราด ที่มีนางสาวดา อายุ ยี่สิบสอง ปี ชาวกัมพูชาเป็นผู้ขับขี่อย่างกระทันหัน รถทั้งสองคันจึงได้ล้มลง ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว